โค้ชอ๊อตขอความร่วมมือแฟนคลับอย่าสร้างดราม่าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Facebook เมนสแตนได้โพสต์ข้อความระบุว่าโค้ชอ๊อตขอความร่วมมือแฟนคลับอย่าสร้างดราม่าเพราะทุกการแข่งขันมีแพ้ชนะก่อนที่สาว volleyball หญิงทีมชาติไทยจะเตรียมตัวออกเดินทางลุยศึกวิงโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ออกมาตอบประเด็นต่างๆที่แฟนๆพูดถึงในโลกโซเชียลว่าไม่มีอะไรต้องชี้แจงเพราะทีมงานสตาฟโค้ชได้ทำการวิเคราะห์กันแล้วว่าสนามนี้จัดใครไปสนามหน้าจัดใครไปก็ยินดีรับฟังทุกคนซึ่งเราก็พัฒนานักกีฬาในทุกมิติและตั้งแต่เยาวชนไปจนถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่เราได้เตรียมทีมชุดนี้มาตั้งแต่เดือนมกราคมโดยศึกวินเป็นแมตช์ระดับ world class ทำให้แต่ละทีมที่เราแข่งขันด้วยก็มีศักยภาพขีดความสามารถที่สูงตนจะต้องพิจารณานักกีฬาที่เหมาะสมลงแข่งขันในแต่ละวันส่วนนักกีฬาไทยที่ยังไม่พร้อมก็ไม่อาจจะฝืนได้โดยเฉพาะสภาพจิตใจที่จะมือกับความเครียดความกดดันความวิตกกังวลที่ยังทำไมณดีก็ต้องมาเรียนรู้และพัฒนาต่อไปส่วนขีดความสามารถที่ยังทำไม่ได้มีเยอะกว่าทำได้ถ้าเราเอาไปก็คงจะไม่ถูกต้องก็ต้องรอให้ทำได้เยอะๆก่อนค่อยว่ากันซึ่งการทำยุทธวิธีเทคนิคต่างๆมันก็ต้องใช้ขีดความสามารถที่เยอะมากส่วนนักกีฬาที่เราเลือกไปสิบแปดคนเขาก็มีความตั้งใจเหมือนกันไม่ใช่ว่าทั้งสามสิบคนจะไม่มีความสามารถหรือความเพียรพยายามทุกคนทั้งหมดมีเหมือนกันเพียงแต่บางคนก็มีบาดเจ็บบ้างก็อยู่ในกระบวนการรักษาแต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆคือนักกีฬากับโค้ชจะต้องทำงานร่วมกันเราจะเอาใครไปสนามไหนบ้างแต่ละคนก็มีตำแหน่งกันหมดซึ่งทีมงานสตาฟโค้ชก็พิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วสนามหน้าก็ยังมีโอกาสอยู่หรือสนามสุดท้ายก็ยังมีโอกาสแต่ก็คงเป็นในสามสิบคนนี้ตอนนี้นักกีฬาของเราก็มีความพร้อมและสมบูรณ์เต็มที่สภาพจิตใจก็ดีอยากจะบอกว่ากีฬามีแพ้มีชนะใครๆก็อยากชนะถ้าทั้งโลกนี้มีแต่ชนะก็คงจะปั่นป่วนหวังว่าแฟนๆกีฬาจะชมและเชียร์อย่างมีความสุขช่วยกันเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆเราพวกเราก็จะทำเต็มที่เพื่อมอบความสุขให้แก่คนไทยเกียรติพงศ์กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันศึกวีนสัปดาห์แรกทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ สี่ มิถุนายนเวลา สิบสี่ นาฬิกาและนัดที่ สอง ห้า มิถุนายนพบกับทีมชาติเบลเยียมเวลา สิบสี่ นาฬิกาต่อด้วยวันที่ หก มิถุนายนพบกับทีมชาติตุรกีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและพบกับทีมชาติฝรั่งเศสวันที่ แปด มิถุนายนเวลา สิบสี่ นาฬิกาก่อนจะเดินทางแข่งขันต่อสัปดาห์สองวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ฮ่องกง